สบายดีพี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพ่อๆกับซ่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่น้องอาเนย อ้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขนมลายพี่น้องแบบ เจเนาะเฮ็ดเจซาลาเปาเจพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กันกำลังนึ่งอยู่ร้อนๆเลยพี่น้อง ทวนๆเลยเนาะ บรรยากาศ ข้างนอกตึกพี่น้องนี่เนาะเขาเจ้าทำตลาดพี่น้องเอ้ยทำรื้อใหม่ทาสีใหม่เนาะ ยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดนี่แม่น้องอาเนยก็ หนังซาลาเปาอยู่ นี่พี่น้องอันนี้เป็นใส่ ใส่มะอึเด้อพี่น้องเด้อใส่ฟักทองเด้อมันจะลูกใหญ่ๆเนาะ เป็นเจพี่น้องโอ้ อืม ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้เป็นใส่เผือกยังบ่ทันได้นึ่งเนาะอันนี้ปั้นยังบ่ทันได้นึ่งพี่น้อง อืม บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องแม่น้องกันเลยกะ สิเข้าเมื่อยพี่น้องเอ้ยหาก็เลิกงานโอ้จะบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย ทำขนมลายเนาะส่วงเจทำใส่เจพี่น้อง ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วเนาะ คิดฮอดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยคันตะเวนใกล้สิตกแบบนี้ ก็สิอันนี้เขาเอิ้นสะพานยักษ์นะพี่น้องเนาะ นาพะล่วงอยู่นี่ แม่น้องอาเนยก็สิได้เมื่อแล้วเนาะ นี่ซาลาเปาลูกใหญ่ๆพี่น้องอันนี้ใส่หมู หมูแดงเจเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นใส่ผักพี่น้อง ใส่ผักเจเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ลูกใหญ่ๆของดู อืม อันนี้ก็เป็นมันโทเจพี่น้องเป็นมันเทศมันแก้วบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ มันเทศเหลืองนะพี่น้องเอ้ยมาตีเป็น ทำเป็นมันโถเนาะ ดูใส่ผักมีแต่ลูกใหญ่ๆของดู อันนี้ก็เป็นใส่เผือกพี่น้องเอ้ยลูกใหญ่ๆเนาะใส่เผือก เผือกกวนเองพี่น้องแซ่บๆเลย หน้าบ้านพี่น้องคนก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้คนหลายพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศดีเนาะครึ้มพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ฝนรินหน่อยหนึ่ง ตกหน่อยๆ อืม นี่พี่น้อง
จริงมันไม่ควรแกปวดท้อง เป็นอะไรน้ำน้ำนะตัวเล็กนะ
มาตลาดนัดอีกแล้วพี่น้อง
ต้องเป็นน้ำน้ำเขารู้ว่าเจ้าฉันสี่สิบเนี่ย แกบอกให้ฟังมาเนี่ย ฉันอายุสี่สิบ
ไหน ตลาดนัดคนเดินอีกแล้ว อืม
เนี่ย ขวดละร้อยหอมยาว
อืม
มันน้ำหอมอย่างแท้ก็ได้ป่ะ น้ำหอมแบบดารา
อ๋อ อืมหอมจริงเนาะแก
เออเห็นป่ะแกเดินผ่านแล้วหอมเลยซีซีละสี่บาทมันมีห้าสิบก็มี
ห้าสิบบาทมีเหรอ
มีมีห้าสิบก็มี
เดี๋ยวออกมาคอยดู
ถ้าแบบนั้นมันปลายแถวขวดละยี่สิบฉีดแป๊บเดียวก็
อืม ก็ไม่มีกลิ่นเลย
ใช่ ก็มันฉีดเล่น
อืม อาหารการกิน
ๆโอ้ย
อ๋อ
ก็ไม่ชอบ ฉีด
ทำสวยเนาะ
แกไม่ชอบเหรอเนี่ยน่ารักนะ โอ้ยตายสองพันสามสิบบาทเอง แกถูกแล้วนะ
อืม ของกินหลายแห้งพี่น้อง เอ้ยซื้ออะไรมา
เกือบตัวละร้อยเลย
สวยเปล่าเอง
ก็สวยอยู่นะแต่ฉันไม่รู้จะ
อืม อืม อะไรห้าเก้าทุกคู่เลยเหรอวะ คนลุ่มลายเลยพี่น้อง
สวมลองสวมได้เลยเกงลองสวมได้เลยครับ ลองสวมได้เลยที่ไปฝั่งนู้น นี่นี่นี่
ตัวละห้าสิบ
แกห้าสิบบาท
ขายาวแกจับมาดูหน่อย
ห้าสิบบาทขายาวแบบไหนสีอะไร
สีกรมสีอะไรนะ
นี่มันก็ยาวอยู่นะ S เอออันนี้ S แกแกใส่ไม่ได้โอ้โหเล็กว่ะ
เออเบอร์ M นะแกดูก่อนเบอร์ L อ่ะ L L
S ครับ
มันสวยดีนะแกดูดูเร็วๆเข้าไม่ได้
เนี่ยเธอใส่ได้ S เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าเออมันทรงมันใส่ไม่ถูก
อืม
แกสีอะไรอ่ะ อ้าว
โอ้โหจะมาให้ฉันใส่สีเหลืองไงเหรอ
เล็ก
อืม
เล็กแกเล็กเล็ก
ดูดูข้างล่างอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลย ป้าเก่งงาม
โอ้นี่เอ็กซ์ แอล
บ
เดี๋ยวเดียว เท่าไหร่ละเนี่ย
อย่างตลาดนัดพี่น้องยามแรงๆเด้อ เอาอันนั้นไปไหน เสื้อตัวละยี่สิบบาทพี่น้องเยอะแยะเลยไม่เอามา ต้นกันลายพี่น้องของอยู่ของกินกันลายเนาะ บรรยากาศสวยงามพี่น้อง
โอ้ย
อืม
เออชอบชอบ
อืมบรรยากาศสวยงาม
ตัวละร้อยบาทซื้อประมาณยี่สิบ
อืม
ด้วยกันได้เลย
คนหลายแฮงพี่น้อง คนหลายไปจนบ่ได้เนาะ
ไปตามสายลม คุณจะรู้บ้างไหม คืนนี้ผมนอน
ผ่าน อุ๊ย เด็กคนนี้มันเนาะ
ยืนมองคนหล่อ
ใช่ เพราะว่า อื้อฮือ
ไม่เด็กๆหน้าตาดีนะขายได้
ใช่
อืมถ้าคนไม่สวยไม่หล่อ
สมัยนี้หายาก
หา
ขายไม่ได้
หล่อๆแล้วยืนคนเดียวนะหายาก
ยากนะ อาย อายไง
จริงเออไม่มีหรอกหายากอายไม่ทำกินด้วยให้ให้ผู้หญิงเลี้ยงคือแบบว่าหล่อเออแกดูดิ
ดูขายขนมเบื้องครับผม
เสริมเข้าไปด้วย
ซูมซูม ป้าก็รอไม่รู้หลงกันแล้วเนี่ยเดินกันอยู่สองคนเนี่ย
<laughs> ลงกัน
เยอะฝนจะตกแล้วคนเยอะ
แกจะกินเอออันขนมเบื้อง
แล้วโทรศัพท์มันก็ไม่เอามาด้วยนะอีน้องเนี่ย
โอ้ยตายไม่เอามาก็ยืนรอตาย
เออเดี๋ยวมันคงไปเจอกันที่รถแต่เราจะดักมันก่อน
หลอกคักเลยแกไม่เอาอ่ะ
อ่า นี่นี่แกแก ขนมอะไรใหญ่ๆนะไปซื้อให้ฉันหน่อยดิ
เออไม่เอาแกถ้าฉันชอบฉันไม่กล้าเข้าไป
เอา
ฉันชอบไปอาย
แกบ้าเปล่าฉันอยากกินนะขนมที่เป็นไม้น่ะ
แกก็เดินเข้าไปสิ
ขายอะไรอะ
มันเป็นขนมปังแป้ง
ไอ้ไอ้ไอ้
ดูของข้าเราอันนี้อันเท่าไหร่จ๊ะ อันเดียว ซื้อขนมเบื้องไปน้องเลย โอ้โหไส้กรอกอะไรวะเนี่ย ไส้กรอกวุ้นเส้นจ้าทุกคน คนหลาย ตลาดพี่น้อง สะพานยักษ์เนาะ อาสถานี อืม ช่วงนี้ช่วงเจพี่น้องเลย ไปกินเจกันแซ่บๆเนาะ เอา ไปส่งใคร
แกดูอะไรนะใจสอง
ไม่ไปไม่ไป กลับ ซื้อยาไปให้แม่แก้มบุ๋มอยู่ อะไรพี่น้องคลิปนี้เขาจบคลิปให้พอนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องเลย
มา
สบายดี